นี่คือโอเอซิสขนาดย่อม ซ่อนตัวอยู่ลับๆ ใจกลางเมืองใหญ่ย่านบรรทัดทอง กาลิเลโอเอซิส โครงการสร้างสรรค์ที่รวมศาสตร์ของศิลปะหลากแขนง โรงละคร โรงแรม แกลเลอรี่ คาเฟ่ ร้านจำหน่ายสินค้าของคนรักงานศิลปะ และพื้นที่จัดกิจกรรมเพื่อเชื่อมศิลปะ ชุมชน และผู้คนเข้าด้วยกัน
พื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนมันก็เป็นตึกแถวธรรมดาเลย ตึกแถวเหมือนที่เราเห็นทั่วกรุงเทพ คุณแม่อาจารย์ให้เช่ามา 40 กว่าปีแล้ว แต่มันทรุดโทรมมาก จริงๆโครงการนี้เกิดขึ้นมาเป็น 10 ปีละ เราอยากมีโรงละครอยากมีพื้นที่แสดงศิลปะ แล้วก็พูดคุยสนทนากันในกลุ่มคนที่ชอบงานศิลปะวัฒนธรรมเนาะ แล้วพอทำมาก็คิดว่าตรงนี้มันเป็น โอเอซิส ได้เราก็ คำนี้น่าสนใจ แต่ โอเอซิส มันก็มีคนใช้เยอะแยะเนาะ มันจะทำยังไงให้ โอเอซิส ของเรามันเป็นที่ของเราอะเราก็มามองกันว่าพวกเราที่เป็นผู้ร่วมคิดกลุ่มแรกมาจากละครเรื่องแรกด้วยกัน ทุกคนรู้จักกาลิเลโอ ละครเรื่องแรกของคณะละครสองแปดทุกคน มันก็เลยกลายเป็นกาลิเลโอเอซิส เหมือนเป็นกาลิเลโอเอซิส คือของพวกเรา
พื้นที่ของกาลิเลโอเอซิสแบ่งออกเป็น 4 ส่วนหลัก ส่วนแรกคือส่วนคาเฟ่ Piccolo vicolo cafe ที่มีเมนู signature มัทฉะ coconut ทานคู่กับเลมอนทาร์ต รสชาติเข้ากันในบรรยากาศสบายๆแบบนี้ ส่วนบริเวณชั้น 2 เป็นที่ตั้งของแกลเลอรี่ พื้นที่สำหรับศิลปินทุกแขนง สามารถนำผลงานมาจัดแสดง อย่างเช่น งานนิทรรศการ Sketch Before Two ที่รวบรวมผลงานศิลปินเกือบ 30 คนมาจัดแสดงงาน
Sketch before to ซึ่งภาษาไทยก็คือแบบว่าคุณเห็นงานสเก็ตก่อนที่มันจะเป็นงานจริง ความสำคัญของงานสเก็ตคือ process อ่ะมันสำคัญกว่า end result แล้วเรื่องของ process เนี่ยบางทีคนไม่เคยเห็น เราเชื่อว่าศิลปินทุกคนไม่ว่าในดีช่างหม้อหรือแม้แต่ อาจารย์ประสงค์เอง เราสเก็ตกันเป็นร้อยร้อยชิ้นอะแต่เราไม่เคยเอาให้ใครดูไอ้นิทรรศการนี้มันทำให้เราเห็น process ของศิลปิน
และพื้นที่แห่งนี้ก็จะผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนิทรรศการแสดงผลงานศิลปะในทุกเดือน เพื่อเปิดให้ศิลปินจากหลากหลายแขนงได้มาใช้พื้นที่แสดงผลงาน
ที่นี่เราชอบไว้ของที่นี่ มันมีความเก่าและความใหม่ผสมกันเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นสะพานเชื่อม มีทั้งกลุ่มคนรุ่นเก่าและรุ่นใหม่ แล้วมีคนวัยรุ่นเข้ามา แล้วมีคนอายุเยอะมา support ไม่ว่าคุณจะมาดูงานหรือว่าคุณจะมาฟังดนตรีอย่างเงี้ยมันน่าจะเป็นแบบการเชื่อมที่ดีอ่ะ แล้วเราคิดว่าอันเนี้ยเป็นหน้าที่ของสเปซ ซึ่งเราคิดว่ามันควรมีเยอะๆอ่ะแล้วควรมีทุกจังหวัดด้วยซ้ำ
และฝั่งตรงข้ามคาเฟ่ก็คือโรงละคร ซึ่งเป็นโถงกว้าง เรโนเวทจากตึก 4 ห้อง ทุบกำแพงภายในให้เชื่อมถึงกัน ใช้สำหรับซ้อมการแสดง เล่นดนตรี หรือเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ในการจัดกิจกรรมต่างๆ บริเวณด้านบนของตึกยังเป็นที่พัก บรรยากาศเหมือนอยู่บ้าน เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้เข้ามาทำกิจกรรมใน GalileOasis ไม่ว่าจะเป็นศิลปิน หรือผู้มาจัดกิจกรรมเวิร์กช็อปต่างๆ อีกด้วย
แล้วก็พื้นที่แห่งนี้เราจะมีทีมงานที่จะสามารถทำเรื่องการตลาดให้คนที่น่าจะได้มาดูได้มาดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชื่อเล่นของสถานที่เราว่า Artist Hub คือเราก็พยายามที่จะทำให้มันครบวงจรในการที่จะสร้างพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่ที่ได้ใช้ประโยชน์จริงๆสำหรับคนทุกคน
และนี่เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สร้างสรรค์ของคนรักงานศิลป์ทุกแขนง ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนได้มีพื้นที่แห่งอิสรภาพ สร้างสรรค์ และเติมแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับชีวิต ใครอยากมาเที่ยวที่นี่สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook GalileOasis Instagram GalileOasis